สวัสดีครับนี่คือช่องน้องแสนคำตอนนี้คำแพงก็แสนคำเล่นแล้วครับเล่นแล้วพี่น้องสองพี่น้องก็เล่นกันแล้ว อันนั้นนอนคุกขี้ดินอยู่ เอาเอา เอาแล้วเฮ็ดจังไดละบาดนี้เอา เอามึงสิเอาข้างใดละบาดนี้ โอ้ย เอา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 ถอยเฮ็ดหยังอีกบักปอบนี่ก็ได้ <laughs> เอา ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วถอยเล่นแล้วถอยเล่นแล้วบัดนี้เอา เล่นแล้วครับน้องกำแพงกับน้องแสนคำเล่นแล้ว กอดน้องแล้วกอดน้องแล้วแสนคำกอดน้องแล้วน้องกำแพงกันเล่นขี้ดิน เอาเอา เล่นแล้ว ดู เล่นดินน้องกำแพงก้มหัวเล่นอันนู้นก็จะขึ้นครับแสนคำจะขึ้นน้อง เอาเอาเอา หยอกล้อเล่นแล้วครับเอาเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป ดินไงงองเลย นั่นนั่นอันนั้นก็จะข่มขืนแล้วนั่น นั่นนั่นอันนั้นก็จะข่มขืนน้องแล้ว อืม คำเออคำเอาเอาคำแพงละเลยคำแพงชนเลย มึงไม่บันเหนื่อยบ่แต่เวลาที่ถ่ายรูปนั้นละมุดบิก เอาเล่นแล้วครับเอา แน่แน่คำแพงคำแพงถอยเลยขยะได้ไง ขี้ขยะเด้อถอยเด้อ ถอยเด้อ ออกมานี่ ถอยมานี่เออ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  เออเออ เนาะเล่นก็เล่นดีๆนะเป็นอย่าง เล่นเออนั่น ถีบหน้าถีบหลังอยู่หันโลด อืม วันนี้ก็มีสามรอบอีกแล้วครับ อืม เอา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 เลยสู้เลยกำแพงเออสู้มาเลยสู้มาเลยให้สั่งแล้วป้าบ อืม เอานอนเล่นขี้ตมแล้วนอนเกือกดินแดงแล้วครับ แน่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 ขามันไปถีบน้องเฮ็ดยังนั่น เย้ แน่แน่แน่ดูแสนคำถีบน้อง ดูมันทำเบิ่งมันเหตุเบิ่งมันเอกข้อหัก เอ๊ะ
ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับ ท่านนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะเข้าชมการแสดงของช้าง
อืม ครับ
ในรอบพิเศษ
รอบพิเศษอีกวันนี้รอบพิเศษ
จะเริ่มขึ้นในเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ท่านที่ยังคงอยู่ในบริเวณรอบนอกนะครับ
อืม ดูน้องคำแพงเล่นครับ
ยังไม่ได้มีตั๋ว
อืมอืม
ขอให้ท่านติดต่อ
อืมอืมหนูดูดูแสนคำขึ้นน้อง
ที่ตั๋วได้ที่ซุ้มประตูทางเข้าโครงการเอเลฟแนนเวิลด์นะครับ
ดูฮะ ดู แสนคำกับน้องคำแพงขึ้นเล่นกันแล้ว
ซุ้มประตูทั้งสามจุดบริการท่านสามารถติดต่อขอซื้อตั๋วเข้าชมได้เลยนะครับ
อืมอันนี้ก็จับหูน้องบิดอีกโอ้ยเนาะ
ผู้ใหญ่คนละห้าสิบบาทเด็กสิบบาท
นี่นี่แล้วมาให้หยังถอยไปถอยไปเล่นกับพี่เร็ว
และยี่สิบบาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ถอยไป
ถ้าภิกษุสามเณรได้รับการยกเว้น ผู้สูงอายุแสดงบัตรประจำตัวประชาชนก็จะได้รับการยกเว้นเช่นเดียวกันครับ
ดู ดูเอาคำมันทำ
การแสดงของช้างรอบต่อไปจะเริ่มขึ้นที่เวลา
ดูคำดูมัน
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เป็นรอบพิเศษ
แน่แน่แน่คำแพงถอยเด้อ
ครั้งนะครับ
ถอยเด้อถอยเด้อคำแพง
เช้าท่านนักท่องเที่ยวที่
ถอยเด้อถอยเด้ออ่ะหมอนี่ก็คมอยู่
ได้ชม
เอ้ยเนาะ
รอบ สิบ
พอพอบ่ต้องจุกว่ามันกี่เอ้ย
หากท่านยังคงอยู่ภายในบริเวณของโครงการ
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอันนี้
ท่านได้ซื้อบัตรแล้วก็
ครับ เอา
สามารถแสดงบัตรเข้าชมได้เช่นเดียวกันนะครับ
เอา ดูครับดูจับ
วันนี้วันที่สามมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก่สิบห้า
แสนคำจะทำอะไรน้องเอ ย แสนคำจะขึ้นขี่น้องแล้วอ่าแสนคำน้องข้อหัก เบื้องเบื้องมันเห็ด
เป็นการสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับทุกท่านใน
เย้แต่มันง่ายขึ้นไปขันมึงเฮ็ดจังซี่นะกูชิทุบ
นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ จึงได้เปิดรอบพิเศษขึ้นในเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
เฮ้ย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  เฮ้ย ทำ
เพราะฉะนั้นท่านนัก๊ท่องเที่ยวที่ยังไม่
เอะ คำแพงถอยเลย
บัตรก็ยังมีโอกาสเข้าร่วมชมการแสดงของช้าง
นี่ อีมะขามเปียกได้ไหม
ในรอบพิเศษนี้ได้นะครับ ขอให้ท่านติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ประตูทางเข้าทั้งสามจุดบริการนะครับ
ขี้เล่นครับขี้เล่นน้องคำแพงกับน้องแสนคำขี้เล่นครับ
ฝั่งทิศใต้ติดกับถนนคอนกรีตลาดยางแดง ฝั่งลานจอดรถซุ้มประตูใหญ่เอเลฟแฟนเวิลด์นะครับ
อืม
ฝั่งหอชมวิว ใกล้กับประตู
อ้าว
เข้าวัดป่าอาเจียงนะครับ จุดจำหน่ายขายตั๋วให้กับนักท่องเที่ยวมีสามจุด
ตอนนี้เราก็รอบแรกแล้วก็แสดงไปแล้วเหลือรอบสอง
ท่านสะดวกณที่ไหนก็เรียนเชิญใช้บริการได้ตามสะดวกเลยนะครับ
รอบที่สองแล้วก็รอบที่สามครับ วันนี้มีสามรอบครับวันที่สามมีสามรอบ
ระยะเวลาในการแสดงของช้าง
ดูสิครับน้องคำแพงกับน้องแสนคำไม่เมื่อยเลยมาหยอกล้อเล่นกันครับ
ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ดู
อันนี้ก็เป็นข้อมูลแจ้งให้นักท่องเที่ยวทราบ
ถอย
จะได้วาง
คำแพงถอยเลยถอยเลย
ทางต่อได้
เฮ้ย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 
สะดวกนะครับ
เฮ้ยคำแพง
ช่วงนี้ ท่านนักท่องเที่ยวที่ยังคงอยู่บริเวณรอบนอก
นี่ ถอยถอยนั่นน่ะถอยถอยถอยเลยแสนคำถอย
รับประทานอาหารมื้อกลางวันเสร็จแล้ว
พาน้องมาเล่นตรงนี้เลยเออ
ก็สามารถที่จะติดต่อขอซื้อตั๋ว
เออเอา
เข้าชมภายในโครงการ
เอาเล่นเลยบัดนี้เอา
เอเลฟแฟนเวิลด์ศูนย์โคชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านกลางได้เลยนะครับ
เอา เอา
ภายในโครงการสถานที่ที่ท่านจะเข้าชม
เอ๊ะคำแพงไงคำแพง ไม่ อะไรซาจิไม่
ประกอบไปด้วยอาคารพีระมิดพิพิธภัณฑ์นะครับ
ละ เอ๊ะเอ๊ะ เอาเอาคำแพงเอา
มีห้องแสดงนิทรรศการสี่ห้องนะครับ
เอาเอา
ก็จะเป็นภาพประกอบด้วยคำอธิบายคำบรรยาย
เอา
นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้นะครับ
เอาเอาเออเด้เออจ้าเลยเออดิเออจ้าเลยเออเออเออ
ประเภท
เอาเลยคำแพงสู้แล้วเออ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 เด้เด้อ
นะครับ ที่ชอบ มาประกอบด้วย
จ้าแล้วเออเด้ เด้เด้เด้เออเออเลยคำแพงโอ้
คนเวียน ครับ
โอ้โอ้เจ้านี่สมน้ำหน้า
จะเป็น ประเพณีบวชหน้าช้างในวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือน
นี่ นี่นิ่งแล้วท่านนี่
หก
ไอ้คำแพงลาเลยคำแพง
หรือจะเป็นประกอบนิทรรศการจากการ
ลาข้ามเตอนี่
หนังช้างในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
<laughs> ไอ้เด้เพเซ่เหรอเด้
หรือจะเป็น
นี่
ภาพประกอบเกี่ยวกับวันช้างไทยเดือนมีนาคมนะครับ
เอ้คำแพงเอ้บุกเลยคำแพงเออเออเด้อเลยคำแพง
นอกจากนั้นยังมีห้องแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับช้างบรรพบุรุษของช้างเมื่อล้านปี
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย นี่นี่ถอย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 อย่ามาทำไมนี่
เป็นมาอย่างไรจากที่นามาเป็นเขางา
ถอยถอย ถอยจะกิ้วบันเดเลยจะกิ้วบันเดเลยเออไปอยู่ที่เก่าเลย
จากช้างพวกมาเป็นช้างบ้านจากช้างป่ามาเป็นช้างบ้าน
เอาเอาเอาภาษาอย่างละออกไปนำ
ข้อมูลอธิบาย
เอา
ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ด้วยตนเองชัดเจน
เอาเอาแล้วคำแพงสู้แสนคำแล้ว
ในห้องแสดงนิทรรศการภายในอาคาร
สูงเลยเออเอาดันเลยเอา
ภัณฑ์
เอา
นะครับ
เอาแล้วพี่กับน้องตีกันแล้ว
ส่วนโรงช้างสำคัญนะครับ
ถอย
เป็น
ถอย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 ไปถอยไป
การแสดง
ถอยไปมาทำไมนี่ฮะ
นิทรรศการนะครับ
ถอยไป ถอยไป
เกี่ยวกับประติมากรรมฝาผนังเกี่ยวกับความสำคัญนะครับของช้าง
ถอย เฮ้ยเออ
ช้างในรัชสมัย
ถอยไป อืม
รัชกาลที่เก้านะครับมีชื่อว่าอย่างไรบ้างแล้วก็ตระกูลช้างมีกี่ตระกูลมีกี่ประเภทแยกย่อยออกไป
อืม อืมนะครับ
รวมทั้งมีตัว
สวัสดีครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ
รูปปั้นหรือโมเดลช้าง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม
ให้กับน้องแสนคำนะครับ
นะครับ ลักษณะของช้างต่างๆอยู่ในโรงช้างสำคัญนะครับ
กับน้องคำแพ ง สวัสดีครับผม
มีข้อมูลมีคำอธิบายมีภาพประกอบ